สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Channel กินได้อร่อยด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำ Dalgona Coffee กันครับสำหรับเมนูนี้ก็จะเป็นเมนูที่มีฟองกาแฟเป็นโฟมนุ่มๆครับทานกับนมสดนะ หอมอร่อยดีมากครับ ที่สำคัญคือวัตถุดิบน้อยแล้วก็ขั้นตอนการทำไม่ยุ่งยากครับ ก่อนอื่นเราก็มาดูส่วนผสมที่เราต้องเตรียมก่อนเลยครับ ก็จะมีเป็น กาแฟสำเร็จรูปครับ อันนี้เลือกใช้ได้ตามความชอบนะครับ เป็นยี่ห้อไหนก็ได้นะ เป็นกาแฟสำเร็จรูปนะครับ นมสดรสจืดครับ นี่ก็เหมือนกันครับ เลือกได้ตามความชอบนะครับ ใครใช้เป็นนมสด หรือว่าจะเป็นวิปปิ้งครีมผสมนมก็ได้ครับ หรือว่าใครชอบมันๆจะใส่เป็น Coffee Mate ครีมเทียมนี้ก็ได้ด้วยนะครับ ปรับได้ตามความชอบเลยครับ ต่อไปครับ น้ำตาลทรายครับ แล้วก็มีเป็นน้ำร้อนครับ เสร็จแล้วอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมครับ ก็จะมีเป็น ถ้าเกิดสะดวกที่สุดก็จะเป็นตะกร้อมือครับ น่าจะมีกันทุกบ้านครับ สามารถทำได้นะ หรือว่าถ้าเกิดใครต้องการทุ่นแรงขึ้นมาอีกหน่อยครับ ก็จะเป็นตัวนี้ก็ได้ครับ ที่ตีไข่มือถือนะ เนี่ยครับ อันนี้ก็จะประหยัดแรงขึ้นอีกหน่อย สามารถตีได้ หาซื้อได้จากร้านไดโซะครับ ร้าน หกสิบ บาท หรือว่าจะเป็นพวกร้านของใช้ญี่ปุ่นครับ หรือว่าตามห้างก็จะมีขายนะครับ ตัวนี้จะราคาไม่แพงครับ หาซื้อได้ง่ายครับ หรือถ้าเกิดใครมีเป็นตัวนี้ครับ เครื่องตีไข่มือถือที่ใช้ไฟบ้านนะครับ ตัวนี้ก็สะดวกยิ่งขึ้นครับ สามารถตีประหยัดเวลาได้มากยิ่งขึ้นนะครับ นี่ก็เลือกใช้ได้ตามความสะดวกเลยครับ สำหรับวันนี้ผมจะสาธิตด้วยวิธีการนี้ครับ ใช้เป็นตะกร้อมือนะครับ จะได้ทำตามกันได้ง่ายๆนะครับ เสร็จแล้วผมก็จะเตรียมภาชนะที่ใช้ใส่ครับ ก็จะเป็นขวดโหลแก้วครับ ใบเล็กใบหนึ่งแล้วก็ แก้วใบไม่ใหญ่อีกใบนึงครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยครับ ก่อนอื่นก็ กาแฟสำเร็จรูปนะครับ นี่ก็ตวงใส่ภาชนะที่เราใช้ตีได้เลยนะครับ แนะนำว่าภาชนะที่เราใช้ผสมนะครับ ก็ให้เป็นขนาดที่ ค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะครับ เวลาเราตีมันจะได้ไม่ฟุ้งกระจายนะ แล้วก็ไม่หกครับ ปริมาณของส่วนผสมกาแฟนะครับ ก็ตามความต้องการได้เลยนะครับ ใครชอบทานกาแฟเข้มๆหน่อยก็ตีในส่วนนี้เยอะหน่อยนะครับ อย่างวันนี้ผมใช้ทั้งหมด สี่ ช้อนโต๊ะครับ ต้องการทำค่อนข้างเยอะครับ แล้วก็ทานเข้มนิดนึงครับ ต่อไปก็เป็นน้ำตาลทรายครับ นี่ก็ตวงใส่ไปได้เลยครับ สี่ ช้อนโต๊ะเช่นกันครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำร้อนครับ เราใช้เป็นน้ำร้อนเพราะว่าจะทำให้กาแฟแล้วก็น้ำตาลทรายละลายง่ายยิ่งขึ้นนะครับ ก็ตวงใส่เหมือนกันครับ น้ำร้อนก็ใช้ทั้งหมด สี่ ช้อนโต๊ะเหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วก็อย่างที่บอกครับวันนี้ผมใช้เป็นตะกร้อมือนะ ถ้าเกิดใครใช้เป็นเครื่องก็จะสะดวกแล้วก็เร็วกว่านะครับ ประหยัดเวลากว่า ใช้ตะกร้อมือนี่ก็ต้อง ตีค่อนข้างนานนิดนึงนะครับ ใช้เวลาอยู่หลายนาทีอยู่ แล้วแต่ความสะดวกได้เลยครับ อัตราส่วนผสมที่เราใส่ลงไปเนี่ยครับ อัตราส่วนต้องพอดีด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราใช้ปริมาณที่เยอะเกินไป อย่างเช่นใส่น้ำเยอะเกินไปอย่างเงี้ย ก็จะทำให้ส่วนผสมมันเหลวเกินไป เราจะตีไม่ขึ้นนะครับ เพราะว่าหลักการของเขาคือต้องการให้ส่วนผสมเนี่ยมีความข้นแล้วก็เก็บอากาศไว้ในตัวครับ จะทำให้ได้เป็นฟองครีมนุ่มๆเหมือนโฟมเลยครับ นี่ก็ ทานอร่อยหอมๆเลยครับ เหมือนแบบเวลาทานในคาเฟ่ดังๆเลยนะ น้ำตาลนี่ก็สำคัญนะครับ น้ำตาลจะเป็นตัวช่วยจับอากาศอยู่ในตัว ของส่วนผสมนี้ครับ น้ำตาลเขามีหน้าที่ทำให้ส่วนผสมข้นแล้วก็มีความเหนียวสามารถจับอากาศได้ดีครับ ทั้งกาแฟและน้ำตาลนะครับ นี่เราก็ ตีผสมไปได้เรื่อยๆเลยครับ คนไปเรื่อยๆอย่างนี้เลยนะ ถ้าเกิดตะกร้อมือใช้เวลาสักพักเลยนะครับ เนี่ยครับ ตอนนี้ผมก็ตีส่วนผสมมาได้ประมาณ หกถึงเจ็ด นาทีแล้วครับ ส่วนผสมก็จะข้นได้ที่แล้วนะ โดยปกติแล้วครับ ถ้าเกิดเราทำปริมาณน้อยก็ใช้เวลาแค่ประมาณ หนึ่งถึงสาม นาทีก็จะตีขึ้นมาฟูได้ที่แล้วครับ แต่วันนี้ผมทำเยอะนะ ก็เลยต้องใช้เวลาเพิ่มมากขึ้นตามครับ สังเกตดูที่ส่วนผสมครับ เวลาที่เราคนช้าๆครับ ส่วนผสมก็จะขึ้นเป็นรอยตะกร้ออย่างนี้ครับ แปลว่าข้นได้ที่แล้วนะ แล้วก็ให้ลองยกดูนะครับ ส่วนผสมจะมีความข้นหนืดเป็นโฟมอย่างนี้เลยครับ เสร็จแล้วให้เราคนเบาๆนะครับ ช้าๆนะ เพื่อตัดฟองอากาศใหญ่ๆออกจากตัวส่วนผสมครับ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวส่วนผสมจะมีฟองใหญ่ๆเยอะ เวลาที่เราใส่ลงไปแล้วมันจะเป็นฟองลอยขึ้นมาครับ ตัดให้เนียนเลยนะครับ คนเบาๆไปเรื่อยๆครับ สักนาทีสองนาทีครับ อย่างที่บอกนะครับ ถ้าเกิดใครมีเป็น เครื่องที่เครื่องไฟฟ้าครับ แนะนำว่าใช้ก็จะสะดวกกว่าครับ ทุ่นแรงได้เยอะนะ ยิ่งถ้าเกิดทำปริมาณมากเนี่ยครับ ก็แนะนำเลยครับ ใช้เป็นเครื่องตีไข่ไฟฟ้าจะประหยัดแรงกว่าเยอะเลยครับ แล้วก็ได้รวดเร็วกว่า แต่วันนี้ผมก็สาธิตด้วยวิธีการใช้ตะกร้อมือครับ เพราะว่าตะกร้อมือก็น่าจะมีกันอยู่ทุกบ้านครับ สามารถทำตามได้ง่ายๆนะครับ ต้องออกแรงนิดหนึ่งครับให้ตะกร้อมือ เนี่ยพอผมคนตัดฟองอากาศมาได้สักพักนึงครับ ส่วนผสมก็จะเนียนได้ที่แล้วนะ นี่เลยครับลองยกตะกร้อดูครับเห็นไหม จะไหลเป็นเหมือนริบบิ้นนะครับเนี่ย ดีเลยครับข้นดีแล้ว เท่านี้ก็ใช้ได้แล้วครับ นี่เดี๋ยวเราพักส่วนนี้ไว้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็เตรียมเสิร์ฟได้เลยครับ ใส่น้ำแข็งลงไปในแก้วได้เลยครับที่เราต้องการเสิร์ฟนะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยนมสดครับ เราจะต้องเหลือที่ไว้หน่อยนะครับเพื่อให้เวลาที่เราใส่กาแฟที่เราตีไว้จะได้ปริมาณตามที่เราต้องการได้เลยครับ แล้วก็ตามด้วย กาแฟที่เราตีไว้เลยครับ นี่ก็ ดูสิเป็นโฟม เนียนน่าทานมากครับ นี่เราก็ ตักใส่ลงไปได้เลยนะครับปริมาณตามความชอบเลยนะ เราก็จะได้เป็น หน้าตาอย่างนี้เลยครับ ดูน่าทานมาก นี่ทำเหมือนกันเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาลองชิมกันดูนะครับ ฟูนุ่มมากครับ หอมละมุนชื่นใจมากครับ ลองชิม โฟมกาแฟครับ คนชอบกาแฟใส่นมนี่ถูกใจเลยครับ ฟองครีมจะเนียนนุ่มละมุนสุดๆ แล้วก็ทานกับนมครับ รสชาติจะกำลังดีเลยนะ ถ้าเกิดใครชอบทานหวานหน่อยนี่ก็เพิ่มปริมาณน้ำตาลได้อีกนะครับ แต่ขณะนี้ผมชอบกำลังดีเลยครับ หอมแล้วก็ไม่หวานจนเกินไป ก็ลองทำตามกันดูนะครับ ทำง่ายแล้วก็อร่อยมากครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ